วิธียิงแอดโฆษณาผ่านแอปโฆษณาของ Facebook ด้วยมือถือปี 2021 สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหาได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe นะครับ เน้นย้ำเลยครับ ขอคนละ1 Subscribe ขอคนละ 1 ใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับ มาตามคำเรียกร้องจากหลาย ๆ ท่านที่ทักเข้ามาถามว่าพี่ไม่ลองสอนยิงแอดโฆษณา Facebook ผ่านมือถือหน่อยเหรอนะครับ เผื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วอยากยิงแอดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้อย่างละเอียดเลยนะ บอกเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งใจดูตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ เพราะว่ามันจะมีเมนูที่ไม่เหมือนกันเลยกับในคอมพิวเตอร์โอเคไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องตั้งใจดู เข้ามาดูแล้ว ครั้งแรกไม่เข้าใจ ให้เรียนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 โอเคไหมอ่ะเริ่มต้นครับ เราโหลดแอปพลิเคชันนะครับ โฆษณาของ Facebook มาแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้าไป เราเนี่ยล็อกอินอยู่แล้วถูกต้องไหมนะครับลบโฆษณาออกก่อนโทษทีเมื่อกี้ลองเล่นดูนะครับ ไม่ใช่ลองเล่นดูอัดวิดีโอแล้วมันหลุดก็เลยอัดใหม่อ่ะนะครับ พอเราเข้ามาหน้าตามันเป็นอย่างนี้ เราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่นะครับ ปุ่มนี้กดเข้าไปครับ คือการยิงแอดแบบโฆษณาแบบการใช้มือถือเนี่ยผมก็ไม่ค่อยโอเคนะต้องบอกก่อนแต่ว่าการที่จะยิงแอดแบบโอเคที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่ายิงแอดในคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะเซตละเอียดมันเซตง่ายนะครับ แล้วก็ไม่งงในมือถือมันจะเซตยากนิดนึง แต่ถ้าใครดูวิดีโอนี้แล้ว ผมเชื่อว่าทุกท่านจะทำได้นะครับ ในนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่แบบนี้ครับ การมีส่วนร่วม การรับชมวิดีโอนะครับ การเว็บไซต์ การเข้าถึงแบบข้อความ การถูกใจ แล้วก็กิจกรรม วันนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอดแบบข้อความ อันนี้นะครับ ก็กดจิ้มเข้าไป ข้อความนะ กดจิ้มที่ข้อความนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกตรงนี้นะ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมนะครับ กดเลือกเลยนะครับสอนให้ละเอียดเลย แล้วก็เราก็มาเลือกตรงโพสต์นี้นะครับ เราจะเอาโพสต์ที่เราโพสต์เอาไว้อยู่แล้วใน Facebook มานะครับผมก็เลือกนี้ ผมก็ใช้เทคนิควิธีนี้ แล้วก็ไปเลือกโพสต์ที่เราต้องการ ก็คือผมก็จะเลือกโพสต์นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำยังไงต่อครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้เราได้มาแล้วนะ ไม่ต้องแก้ไขอะไร เราก็มากดตรงนี้ นี่ นะครับ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับกดดูระบบจะไป step ที่ 2 ก็คือนี่มา step ที่ 2 แล้วนะครับ การยิง ad ข้อความพิเศษนะครับ มันก็จะบอกว่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะแก้ไข ข้อความอะไรไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีเพจให้เรามีระบบตำแหน่งการจัดวางนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของรูปภาพของโฆษณาของเรา นะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูต้นไล่ตั้งแต่อันแรกนะครับ อันนี้เราไม่ต้องแก้ไข ผมไม่แก้ไขอะไร ตรงนี้ก็ไม่ทำอะไรนะครับ เทคนิคข้อความอันนี้เนี่ยลองกดดูก็ได้ครับว่าคืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทักทาย เหมือนกับว่าเราทักทาย คนที่เขาเข้ามาสอบถามเรา ถามว่าเราต้องการ ไหม ถ้าใครไม่ต้องการก็กดออก แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเราอาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ ข้อความตรงนี้ เราอาจจะเป็นทักทายเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันเป็นข้อความเราลองจิ้มดูนะครับ เราก็อาจจะพิมพ์เข้าไปว่านะครับ ข้อความทักทายนะครับ สวัสดีครับ สนใจ สมัคร ซิม ปันสุข อันนี้คือผมทำธุรกิจของผมนะครับ เพื่อนๆทำธุรกิจอะไรก็ไปบอกของเพื่อนๆเองนะครับ สนใจสมัครซิมปันสุขนะครับ แล้วก็ add ไลน์ผมให้ add ไลน์เนาะนะครับ add ไลน์ แบบนี้นะครับ ผมก็ใช้พิมพ์ประมาณแบบนี้ พิมพ์มาไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วเราก็กดย้อนลงมานะครับ เห็นไหมกล่องข้อความของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้แล้ว ซึ่งอย่างที่บอกเราสามารถกดแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ โอเคไหมเราทำเอาไว้แบบนี้เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาดูเนี่ยนะครับ เขารู้แล้วเข้าใจ นะครับ หรือเราอยากใส่อะไร เรามีคอนเทนต์อะไรที่เชื้อเชิญ เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งจัดวางนะครับ ซึ่งก็คือให้เราเลือกว่าเราจะให้โปรโมทไปที่ไหนบ้างนะครับจิ้มเข้าไปครับ ผมก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ จิ้มนี้นะครับ ก็คือกำหนดเอง เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะไปที่เพจไหน โฆษณาไปที่ไหนบ้างนะครับ ผมจะเลือกโฆษณาไปแค่ที่มือถืออย่างเดียวนะครับก็กดจิ้มตรงนี้จิ้มเข้าไปนะครับจิ้ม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 ไปเลย นะครับแล้วก็มากดเอา เดสก์ท็อปออกกดออกไปนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าเรียบร้อยตรงนี้ ปึ๊บนะครับเรียบร้อยแล้วมือถืออย่างเดียวผมจะยิงไปแค่ที่ในมือถืออย่างเดียวแต่เพื่อนๆจะยิงไปที่เดสก์ท็อปเฉพาะกลุ่มคน สมมติอยากจะยิงไปเฉพาะกลุ่มคนพวกพนักงานออฟฟิศหรืออะไรที่ทำเวลาแค่ช่วงเวลาก็ได้นะครับก็ไปเลือกเสร็จแล้วนะครับแพลตฟอร์มที่ตรงนี้มันคือเราจะเอาไปโชว์ที่ตรงไหนบ้างให้โฆษณาเนี่ยวิ่งไปโชว์ที่ไหนบ้างนะครับ วิธีการเลือกก็คืออย่างเนี้ยมันเลือกทั้งหมดไว้ผมจะเลือกผมจิ้มอันแรกก่อนนะอันแรกเนี่ยจิ้มเข้าไปครับ แล้วผมก็จะล้างออกทั้งหมดก่อนนะแล้วก็จะเลือก feed อันเดียว แบบนี้ อันอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ ผมมองว่าไม่ค่อยได้เห็นข้อมูลอะไร นะครับหรือเพื่อนๆอาจจะเอาเป็น story ด้วยก็ได้นะสมมุติว่า story ผมว่าบางคนก็เลื่อนดู story นะ เลื่อนดู story นะครับเราก็ลองดูว่าเอ้ยมันจะไปโผล่ที่ story ยังไง feed story นะครับเสร็จแล้วก็กดปึ๊บ เรียบร้อยได้มาแล้ว2อัน IG ใช้ไหม IG ผมไม่ใช้นะครับผมก็กดปิดไป เนี่ยกดล้างออกไปเลยได้นะครับแล้วก็กดถูกใจ นี่แล้วก็ instant มันอ่านว่าอะไร audience ใช่ไหม network ผมตรงเนี้ยผมก็กดเอาออกนะเนี่ยกดออกหมดเลยนะครับกดออกไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วมาอีกอันนึงตรง message messenger เนี่ยผมจะเอาแค่ในข้อความ อย่างเดียวไม่เอาใน story นะ เอาในกล่องข้อความอย่างเดียว นะครับ แล้วก็เลือกกดถูกใจครับ เนี่ยผมเลือกแค่นี้เอง ที่ผมเลือกนะทำแค่นี้ครับเพจก็IG เราไม่มีเราก็ไม่เอาเราก็ไม่ต้องใช้เนาะนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราตั้งค่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็กดเครื่องหมายถูกครับ กดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาดูมีอะไรให้เราต้องแก้ไขอีกไหมไม่มีแล้วเพจก็ถูกต้องแล้วนะครับก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน ก็ไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ต่อเหมือนเดิมนะครับก็มาที่นี่เหมือนเดิม กดไปเลยครับ ไม่ต้องรีบนะครับกดไป อันนี้เขาก็จะแจ้งเตือนโฆษณาเนี่ย เกี่ยวกับอายุไหมอะไรไหมนะครับก็ต้องลองดูนะของเราไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะนะครับโฆษณากลุ่มพิเศษนะครับกดถูกใจ เราลองดูตรงนี้แสดงข้อมูลเพิ่มดูซิมีอะไรกดเข้าไปครับแก้ไขกลุ่มเป้าหมายนี่เลยนะครับเลือกแก้ไขกลุ่มเป้าหมาย นะครับ นะครับทีนี้เราก็จะสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่กันนะครับว่าทำยังไงนะครับก็กดตรงนี้เลยกลุ่มเป้าหมายนะครับก็กดใส่เข้าไปกดปุ๊บนะครับ เพื่อจะสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับเราไม่เอากลุ่มเป้าหมายเดิมแต่ถ้าใครมีกลุ่มเป้าหมายเดิมก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเดิมได้เลยนะตามที่เซตค่าไว้นะครับ มาแล้วนะครับตรงนี้เขาก็จะขึ้นมา เดี๋ยวมันช้านิดนึงนะครับตรงนี้ ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น ข้อความเนาะข้อความนะครับ ปึ๊บมา ไม่มีผลนะชื่อตรงนี้เอาแค่เราเอาไว้จำได้ครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับว่าอันนี้จะทำอะไร ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ตั้ง เราจะเลือกที่ไหนในประเทศไทยหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเลือกแก้ไขกดแก้ไขได้เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกประเทศไทยบางคนอาจจะยิงแค่กลุ่มเฉพาะกลุ่มในกรุงเทพในอะไรเงี้ยนะครับก็ให้มาคลิกเลือกตรงนี้นะครับคลิกลบออกแล้วก็ใส่กลุ่มเป้าหมายเข้าไปนะครับเนี่ยเราอาจจะพิมพ์เข้าไปว่าเราอยากจะเป็นกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ได้นะแต่วันนี้ผมเลือกยิงทั้งประเทศนะเพราะว่าสิ่งที่ผมธุรกิจที่ผมทำเนี่ยมันสามารถทำได้ทั่วประเทศโอเคไหมนะครับตรงนี้เขาจะขึ้นมาว่าไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งครับเพราะว่าบางทีเราไปตั้งเซตมากเกินไปมันก็ไม่มีผลแล้ว ต่อมาอายุเนี่ยนะครับก็ดูว่า ธุรกิจของเพื่อนๆเนี่ยนะครับทำอยู่ที่อายุเท่าไหร่อย่างผมอาจจะตั้งประมาณ25นะครับถึง45ประมาณนี้ นะครับ แล้วอย่างผมเนี่ยผมชอบคุย ผมมองว่าบางทีคุยกับเพื่อนผู้หญิงก็อาจจะง่ายกว่าคุยกับเพื่อนผู้ชายบางอย่างนะบางอย่างบางธุรกิจสมมติเพื่อนๆอยากขายสกินแคร์ขายลดน้ำหนักส่วนใหญ่ใครกิน อาหารเสริมลดน้ำหนักหรือว่าใครใช้สกินแคร์ครับก็ผู้หญิงถูกปะเราก็เลือกเฉพาะผู้หญิงก็ได้นะ หลุดแป๊บนึงนะครับ นะครับมาแล้ว ก็เลือกดูว่าเราจะขายอะไรกับใครนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของเกณฑ์นะครับรวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์นี้ นะครับเราก็เลือกเลยอันนี้คือเอาง่ายๆมันคือวัตถุประสงค์ เราจะยิงไปหากลุ่มเป้าหมายไหนเราเลือกตรงนี้หรือว่าเราจะไม่รวมใคร นะครับเราก็เลือกตรงนี้ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายที่เขาขึ้นมาให้เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ15ล้านคน15ล้านคนนะครับหลายท่านบอกยิงแบบนี้ได้ไหมไม่ต้องใส่กลุ่มเป้าหมายได้ไหมได้ครับ จะยิงอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องตั้งกลุ่มเป้าหมายมันการยิงแอดโฆษณามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ต้องบอกแบบนั้นบางทีเราไปตั้งอะไรเยอะแยะมากมายยิงไปคนก็ไม่สนใจก็มี แต่ถ้าเราจะเลือกเราอาจจะไปแต่ถ้าเราจะยิงเราก็ไปดูว่า สินค้าหรือธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันคืออะไร นะครับ มันคืออะไร เราอาจจะยิงไปเจาะกลุ่มลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับรวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์กดจิ้มเข้าไปครับ เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ขึ้นมาให้เรานะครับกลุ่มไหน มันก็จะเป็นกลุ่มที่ถ้าเราเคยยิงไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาให้แล้วมันก็จะมีแนะนำเห็นไหมครับเนี่ยกลุ่มสื่อสารกลุ่มนักช็อปกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับมันมีอะไรนะ Weebly ด้วยมาได้ยังไงนะครับนี่เว็บไซต์ Weebly ลองดูซิมีคนใช้เยอะอยู่นะครับนี่ยิงไปนะครับ มีคนใช้เว็บไซต์อะไรอีก WordPress ผมลองยิงแบบนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนใช้อยู่นี่นะ ยิงอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาบ้างก็ดีครับ นะ WooCommerce เอาไว้หมดเลยนี่นะครับมีอะไรอีกขึ้นมาครับ ไม่มีแล้วนะครับนี่ เห็นไหมพอเราเลือกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ผมอาจจะเลือกประมาณนี้เดี๋ยวลองดูซิว่ามีกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่นะครับลองเลือกดูนะนี่นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะ กดถูกปั๊บ นี่ครับมีคนดูอยู่ตอนนี้ประมาณเท่านี้ผมยิงแอดโฆษณาเนี่ยประมาณ100 บาทผมยิง100 บาทผมตั้งเซตแค่นี้ โอเคไหม ประมาณนี้ครับไม่เอาเยอะถ้าเอาเยอะบางทีมันวิ่งไปมันเปลืองตังค์ครับแต่เราก็ต้องไปดูเซตกลุ่มเป้าหมายดูนะครับเราต้องไปลองเซตกลุ่มเป้าหมายดูโอเคไหมครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยสมมติผมตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ อันนี้สูงสุดมีอะไรลองดูนะกดตรงนี้ดูนะครับ จะเป็นเรื่องของภาษา เป็นเรื่องของภาษานะครับใส่เข้าไปครับผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับแล้วก็กดถูกนะครับ จะใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็ได้นะ เผื่อว่ามีคนพิมพ์ภาษา แต่ภาษาอังกฤษมันจะมี2อันคือเป็น สหรัฐกับสหราชอาณาจักรก็จะเราจะเลือก2อันก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องใส่ไว้บางทีภาษาไม่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยบางทีมันมามั่ว2อันนี้3อันนี้แค่นี้ครับเสร็จแล้วกดถูกตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดปิดไปตรงนี้นะครับกดปิดไปเลยนะครับ เราก็จะได้ภาษามาแล้วนะครับตรงขั้นสูง มีอะไรอีกไหมที่เราต้องการแก้ไขก็ไม่มีแล้วนะครับส่วนขยายโดยละเอียดตรงนี้เราไม่ต้องเซตอย่างที่ผมบอกบางทีเราไปเซตมากมันแคบไปครับ พอแคบไป ad เราอาจจะไม่วิ่งก็ได้นะครับ บางคนไม่เซตอะไรเลยยิงแอดก็ได้นะครับ โอเคไหมก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะลองยิงแบบไหน เสร็จแล้วนะครับก็มาตรงนี้นี่เลยนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะตรงเครื่องหมายถูกนี้นะที่ผมวนนี้นะครับกดไป ปึ๊บ เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราได้กลุ่มเป้าหมายมาแล้ว เห็นไหมครับเราได้กลุ่มเป้าหมายของเรามาแล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปตรงนี้ จิ้มข้างบนต่อครับข้างบนนะข้างบนนะกดจิ้มครับปึ๊บ ขั้นตอนสุดท้ายทีนี้เรื่องของการใส่เงินแล้วนะครับ มันจะมีต่อวันกับตลอดอายุการใช้งานนะครับโดยส่วนใหญ่บางคนบอกว่าก็ยิงแบบตลอดอายุการใช้งานก็ได้ สมมุติว่าเราจะยิง 1 เดือน เรามีงบประมาณมาละ150 บาทสมมติ150 บาท 1 เดือนเท่าไหร่ครับก็เอา30 วันคูณเข้าไปเท่าไหร่ 3,500 ถูกปะ เท่าไหร่นะไม่รู้อะตกคณิตนะครับก็ลองคำนวณดูแล้วนะครับ มันจะมีแสดงโฆษณาต่อเนื่องหรือว่าภายหลังก็อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราเลือกนะครับแล้วก็ดูงบประมาณของเราการนำส่งดูซิคืออะไรกดนะกดการนำส่งนะครับการนำส่งของเราเนี่ยนะครับย้อนออกมานะย้อนนิดนึงขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆงงการนำส่งตรงนี้ นะครับกดเข้าไปครับปึ๊บ มันก็คือให้เรานำส่งโฆษณาของเราเป็นแบบไหน นะครับ สนทนานะครับ ยุทธศาสตร์การประมูลเราจะประมูลเองก็ได้นะเนี่ยเราเลือกประมูลเองก็ได้หรือเราจะปล่อยอัตโนมัติผมปล่อยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรง impression นะครับดูนะตรง impression เนี่ยจิ้มเข้าไปมันให้จิ้มไหม impression เนี่ยนะครับเราเลือกไม่ได้นะครับเห็นปะ เนี่ย impression เราเลือกไม่ได้นะครับมันก็จะตั้งมาให้เป็นแบบนี้ก็คือการมีส่วนร่วมแต่ว่าเงื่อนไขจริงๆก็คือเขาจะคิดเงินจากการโฆษณาจากการที่เรา คลิก มีคนคลิกแล้วทักแชทเราเข้ามานะครับโอเคก็กดปิดไปไม่มีอะไรนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับทีนี้ นะหลุดอีกแล้ว อ่ะโอเคมาแล้วนะครับเอ๊ะวันนี้หลุดบ่อยจังโอเคนะครับเสร็จแล้วทีนี้งบประมาณตรงนี้เขาจะตั้งเอาไว้เนี่ยเห็นไหม150มันก็คือเหมือนถูกกำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะบวกลบได้แต่ว่าเห็นไหมในเนี้ยเขา จะตั้งเอาไว้เราจะยิงเท่าไหร่ก็ได้นะเอามือมาจิ้ม ตรงนี้จิ้มตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นช่องว่างๆเนี่ยนะครับแล้วเราก็ลบได้นี่นะครับจิ้มแล้วก็ลบ ผมจะใส่เป็น98 บาทนี่นะครับเอาแบบ98 บาท ทดลองยิงแอดดู นะครับ98 บาทนี่เลยนะครับเสร็จแล้วลองดูดิว่า โฆษณาแบบต่อเนื่องเนี่ยเริ่มเลยกับภายหลังเป็นยังไงลองกดตรงเริ่มเลยสิ ก็ไม่มีอะไรภายหลังเป็นยังไง อ๋อโอเคเราเริ่มเลยนะครับ คืออย่างที่บอกครับการยิงแอดในมือถือมันก็จะมีการตั้งค่าที่มันไม่เหมือนกับ ในคอมแล้วมันก็เพี้ยนไม่เหมือนกันด้วย โอเคไหมนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีบอกว่าคุณจะใช้จ่ายไม่เกิน600ต่อสัปดาห์686 บาทต่อสัปดาห์ ไม่สามารถดูผลลัพธ์ต่อวันโดยประมาณได้นะครับก็คือบางทีอ่ะมันอย่างที่บอกครับ ก็ไม่เป็นไรอ่ะขอให้มีคนทักมาเหอะ ดูรายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ยิงแอดไปแล้วมีคนทักมา1คน2คน3คนอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคถูกไหมครับ ดีกว่าไม่มีคนทักเลยนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็กดถัดไปก็คือตรงนี้เป็นอันจบแล้วนะตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะก็มาที่ตรงนี้ มันจะมาหน้านี้ละหน้าของการ preview นะครับตรงนี้เนี่ยมันมีขึ้นมาให้เราเลือกตั้งตำแหน่งเพิ่มได้อีกนะลองดูซิ เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถมาปรับแต่งตำแหน่งเพิ่มได้นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะปรับแต่งเพิ่มก็ปรับได้จากตรงนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างแล้วก็พวกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้พวกเราตรงนี้เราแก้ไขได้หมดเลยนะครับเนี่ยเข้ามาแก้ไขเข้ามาทำอะไรตรงนี้กับมันได้ โอเคไหมกำหนดเวลา กำหนดระยะเวลานะครับ ลืมเกือบลืมนะครับตรงชุดโฆษณาตรงนี้เนี่ยมันจะมีกำหนดเวลาเห็นไหมครับลองจิ้มเข้าไปครับ กำหนดเวลาเริ่มต้นนะครับผมกดกำหนดเวลา จากเริ่มต้นวันนี้ถึงวันที่ โอเคผมเข้าใจแล้วนะครับโทษทีนะ การกำหนดเวลาเรากำหนดที่หน้านี้นะครับว่าเราจะใช้แอดเราเนี่ยกี่วัน สมมุติว่า2วัน หรือแค่วันนี้ หรือ2วันสมมุติเราเลือก2วันนะครับเราก็เลือก2วัน เลือก2วันนะแล้วเราก็กดถัดไป นี่นะครับ แอดของเราเนี่ยนะครับก็จะเริ่ม เข้าไปแก้ไขอีกทีหนึ่ง เริ่มต้น นะครับ เริ่มต้นวันนี้ถูกแล้วเริ่มต้นวันนี้นะครับแล้ว ถ้าเราไม่กำหนดล่ะแสดงเวลาต่อเนื่องแบบนี้ นะครับ โอเค การตั้งเวลานะครับหลุดอีกแล้ว นะครับเอาใหม่นะครับการตั้งเวลานะครับอันนี้คือสำคัญนะเดี๋ยวเพื่อนๆปล่อยวิ่งผ่านเลยไปแล้วมันจะกินเงินแบบไม่รู้ว่าหมดไปยังไง กำหนดเวลามันจะมีเริ่มต้นกับสิ้นสุดถูกไหมครับ ตรงปุ่มตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของการแสดงโฆษณาแบบต่อเนื่องเลยไม่มีวันหยุดไม่มีวันกำหนด ถ้าเราต้องการกำหนดสมมุติว่าอยากทดลองยิงแอด3วันให้เรากดติ๊กตรงนี้ออก ให้มันเป็นสีเทาแบบนี้ เห็นไหมให้เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วเราจิ้มตรงนี้ จิ้มเลยเอาไว้ตรงเลยเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเราจิ้มตรงคำว่าเลยเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ7วันแต่ถ้าเรามาตั้งตรงคำว่าเริ่มในภายหลังก็กดเข้าไปเริ่มในภายหลังมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับวันที่เท่าไหร่ นะครับก็คือวันนี้จะเริ่มต้นการยิงแอดก็คือตอน เวลา12.22 ก็คือประมาณเที่ยง22 นาทีของวันนี้นะครับแล้วสิ้นสุดวันไหนตรงนี้ เห็นไหม มันจะมีวันสิ้นสุดครับกดจิ้มเข้าไป เราอาจจะให้สิ้นสุดสมมุติว่าเราต้องการ3วันอะ3วันนะครับแต่ ถ้าแอดเราวิ่งไม่ดีหรือแพงเราก็มากดปิดที่หลังได้ไม่เป็นไร โอเคไหมเราเลือกอันนี้นะผมก็เลือกอันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เวลาของเรามีวันเริ่มต้นแล้วก็คือวันที่20คือวันนี้และสิ้นสุดก็คือวันที่22ก็คือวันอะไรครับก็คือวันอาทิตย์ถูกไหมอย่างเงี้ยนี่ แค่นั้นเองเสร็จแล้วนะครับเราก็กดถัดไปได้อ่ะกดถัดไปนะครับกดปุ๊บเข้าไป เห็นไหมแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูตรงเวลา ตรงกำหนดเวลาเห็นไหมครับ เราก็มาเลือกกำหนดเวลาได้ตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะอย่าปล่อยลอยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับ เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับแล้วก็ท่านที่ยิงแอดโฆษณาที่เป็นแบบเติมเงินเองเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูเรื่องของตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยการยิงแอดโฆษณาเนี่ยนะครับมันจะมีเสียภาษีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ เป็นอะไรที่ไม่โอเคเลยนะครับ เหมือนเราต้องเสียภาษีค่ายิงแอดด้วยกำไรยังไม่ได้เลยนะยังต้องมาเสียค่ายิงแอดอีกนะครับเห็นบอกว่าจะเริ่ม1กันยายนนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามดูนะครับว่าจะยังไงเพราะฉะนั้น หาวิธีสำรองทางด้านอื่นเอาไว้เลยนะครับแน่นอนเราต้องมีเครื่องมือต่อไป โอเคไหมนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เรามีอะไรที่ต้องแก้ไขอีกไหมนะครับดูให้เรียบร้อยก่อนนะยังไม่ต้องรีบนะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรที่ผมจะต้องแก้ไขละผมก็กดบันทึกหรือกดสั่งซื้ออ่ะผมลองกดสั่งซื้อเลยแล้วกันไม่บันทึกละสั่งซื้อเลย นี่เลยนะครับ ปึ๊บผมเลือกว่า ไม่ใช่ตอนนี้ เลือกว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคือ Facebook เนี่ยมันจะให้เราสร้างซ้ำหรือ Copy อย่าไป Copy ครับเดี๋ยวโดนปิดบัญชีอ่ะเลือกอันนี้นะครับ แล้วผมก็รอเห็นไหมครับเนี่ยผมก็รอ นี่เลย นะครับก็แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ที่เหลือรอว่าแอดเราจะวิ่งไหมก็ลองไปทำตามดูตามนี้แล้วกันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับอาจจะสวิตช์ไปสวิตช์มานิดนึงแต่เชื่อว่าถ้าดูซ้ำดูกอซ้ำวนไปวนมานะครับน่าจะยิงแอดได้ง่ายขึ้นเพราะว่าผมว่าผมสอนละเอียดแล้วนะครับโอเคฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ request มาเรื่องของการยิงแอดนะครับโฆษณาบนเพจ Facebook ผ่านมือถือนะครับอันนี้คือละเอียดยิบย่อยมากใช้เวลานานพอสมควร แต่ดูแล้วรับรองว่าเพื่อนๆทำได้แน่นอนนะครับยังไงก็ก่อนจบการบรรยายฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครกด Subscribe และกดไลค์นะครับ ขอคนละ1 Subscribe และ1ไลค์นะครับก็ขอให้มียอดปังๆกับทุกธุรกิจที่เพื่อนๆทำอยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ